Like a Hellcat.
โอเคครับผมนะฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ King Kong Studio หรือ Sea Moon Studio นะ วันนี้ผมก็จะมาฆ่า Sea Moon ไม่ใช่ดิ ฆ่า Dio กันเลยดีกว่านะครับ ก็ใช้ Sea Moon เดินทางไปนะ โอเค เจอกัน
ที่นั่นนะ
ที่นั่น นี่คือถ้ำของ Dio นะครับผมรอเกิดตอนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมนะ จริงๆมันตอนแรกมันมันเกิดตอนหกสิบอะเออแต่ว่ามันฆ่าไม่ทันนะ อันนี้คือผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะครับ อืม คนด่าผมเพียบเลย มันฆ่าผมก่อน ตอนนั้นอะผมอะจะช่วยมันฆ่าดีโอเว้ย แล้วพอมัน despawn ปุ๊บแม่งก็ไล่ฆ่าผม คืออะไรเดือดคืออะไรเดือดนะครับท่านผู้ชมนะ ก็รอมันเกิดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันเกิดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านไปนะครับผมร้อยสิบเจ็ดนะฮะ ใครที่ไม่รู้ว่าดูดูเวลาเกิดดีโอยังไง คุณเห็นข้างล่างตรงนี้ไหมครับผมท่านผู้ชม ข้างล่างเลย เออ คนที่เคยเห็นที่อันที่มันเขียนว่า server eight server eight นะครับท่านผู้ชม server eight ร้อยสิบเจ็ดละจุดห้า minute มีด้วยนะไหม <laughs> ก็ตัดไปอีกทีแล้วกัน โอเค กูฆ่าหานั้นเสร็จเรียบร้อยละไอ้เหี้ยแม่งไล่ฆ่ากู แม่งถามว่า The World ตัวนี้คืออะไร มันคือ The มันคือ Vampire The World ครับผมกูใกล้เกิดแล้วใกล้เกิดแล้วใกล้เกิดแล้ว เกิดแล้ว ยัง เกิดแล้ว โอเค มา แล้วกูว่านั่นมันก็มาถูกเวลา มาตอนที่กูใช้เวลาไปแล้วเมื่อกี้ ใช้เวลาไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะดูดเลือดมันนะครับ ดูดเลือด กด B นะครับท่านผู้ชม อืม เนื้อคอยอย่างนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มีโอกาสตีได้สูงมากนะครับท่านผู้ชมนะ ชิโบคาคุนิไคโนะเอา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 อ่ะอ่ะอ่ะให้มันเอาเลยคนเดียว อ่ะอ่ะอ่ะให้มันตีเลยคนเดียวอ่ะ ไม่ต้องการที่จะเอากูนะท่านผู้ชม และดีโอมันก็ดีสปาวเชื่อผม เพราะว่าไอ้หานั่นอ่ะไม่จะฆ่ากู ชิโบคาคุนี่ใครเนาะ เดี๋ยวรอให้เวลากูมาก่อนนะไอ้สัตว์ แล้วแม่งก็จะดีสปาว เอ้าแค่ไม่โดนเฉย แล้วกูก็ตาย เยี่ยม ตาย ไอ้ห่างนั้นตายเชื่อกู กูไม่ตายนะ นะ ท่านผู้ชมก็ ผมกลัว เวเลีย อูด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 ู ตายกลับมาพาแล้วครับคุณผู้ชมนะ ฮ่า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  ลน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  ลนมึงฟังกูดีๆไปนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับเกมอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม ผมจะสุ่มนะว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะครับผมท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่ออนาคตไปแก้ ไปกันเลยครับผมท่านผู้ชม